ว้าวว้าวว้าว แกงไก่ใส่วุ้นเส้นสูตรสาวแมวจ้า สวัสดีค่ะ มาพ้อกับสาวแมวไอร์แลนด์บ้านทุ่งจ้า มื้อนี้สิพามาเบิ่งใบหมากพริก เก็บใบหมากพริกไปเฮ็ดอันแกงอ่อมจ้ะพี่น้อง เบิ่งต้นหมากพริกข่อย มันสิหนาวแล้วนะจ้ะ เพิ่นเพิ่งสิออกดอก เพิ่นเพิ่งสิออกดอก มันสิทันกินบ่ มันหนาวแล้ว ย้านเพิ่นนั่นตายก่อน ว่าสิเอาเข้าบ้านกะบ่ทันได้มีโรงเก็บเพิ่น อันเฮ็ดบ้านผักให้เพิ่นน่ะนะจ้ะ บ่ทันได้มีกรีนเฮาส์นี่ ว่าสิเก็บใบเก็บยอดเพิ่นจ้ะพี่น้อง เก็บใบมาเก็บใบเพิ่นไปเฮ็ดอันแกงอ่อมนะจ้ะ อ่อมใบหมากพริกเนาะพี่น้องเนาะ อ่อมใส่อันไก่ ได้เมนูแหละ อ่อมใบหมากพริกเนาะ เพราะว่ามันหนาวแล้ว เพิ่นเป็นดอกแล้ว เพิ่นก็สิบ่จับหน่วยแล้ว เพิ่นก็สิร่วงๆ ก็เลยสิมาเก็บไปเฮ็ดอันแกงอ่อมใบหมากพริกเนาะจ้ะเนาะ เบิ่ง กำลังงามแหมพี่น้อง ปลูกช้าเกินปีนี้ กำลังงาม แต่ว่ามันหนาวแล้วอะนะจ้ะ มันสิบ่เป็นหน่วย มันสิบ่ติดหน่วย มันออกดอก มันก็สิอันนี้แล้ว มันก็สิร่วงแล้วอะนะจ้ะ เก็บใบมันไปเป็นแกงอ่อมเนาะพี่น้องเนาะ เข้าครัวไปเฮ็ดแกงอ่อมกับสาวแมวเนาะจ้ะเนาะ ไป เครื่องปรุงแกงไก่ใส่วุ้นเส้นของเราเนาะพี่น้องเนาะ ก็สิมีหมากพริกจ้ะ หมากพริก ตะไคร้ หัวหอม ข่อยตำใส่กันแล้วนะคะ แล้วก็มีใบมะกรูด ตะไคร้หั่นท่อนนะคะ ส่วนผักก็จะมีต้นหอม ผักชีลาว แล้วก็ใบแมงลักฝรั่งเนาะจ้ะ แล้วก็มีไก่ส่วนน่องติดสะโพกเนาะคะเนาะ แล้วก็วุ้นเส้นเด้อค่ะเด้อ แล้วก็ใบหมากพริกที่ไปเด็ดมาจากสวนของสาวแมวเองจ้ะ ไปจ้ะ ไปแกงกันได้เลย ตั้งหม้อให้ร้อนนะคะ แล้วก็เอาเครื่องลงไปผัดค่ะ ผัดเครื่องให้หอมแป๊บหนึ่งนะพี่น้อง แล้วก็ใส่ไก่ ใบมะกรูด เครื่องแกง ใส่ไก่ ใบมะกรูด เครื่องแกงนะคะ ผัดให้เครื่องแกงหอมนะคะ ใส่น้ำล้างครกนิดหนึ่ง เรารวนไก่สุกได้ที่แล้วปรุงเลยค่ะ น้ำปลาร้าค่ะ ผงชูรสค่ะ รสดีค่ะ น้ำปลาค่ะ ใส่เกลือนิดนึง โอเค รวนไก่กับเครื่องกับปลาร้าให้หอมก่อนเด้อพี่น้องเด้อ รวนให้เนื้อไก่มันสุกก่อน เฮาจั่งใส่น้ำเนาะจ้ะเนาะ มันจั่งบ่คาว รวนไก่ให้มันหอมๆ กับเครื่องแกงเฮาก่อน กลิ่นปลาร้าค่อยหอมตึงๆ เลยค่ะ ใส่น้ำล้างครกค่ะ ปิดฝาไว้ ปิดฝารอเดือดแล้วก็ใส่ผักนะคะ เดือดได้ที่แล้วค่ะพี่น้องค่ะ แม่จะขอชิม เดือดได้ที่แล้วนะคะ เบาไฟลงนิดนึง น้ำปลานิดนึง น้ำปลานิดนึงเพื่อความนัวจ้ะ ชิมรสที่ตามใจชอบนะคะ รสของเรา เราก็ใส่ผักเลยค่ะ ใบพริกค่ะ ใส่ใบพริกค่ะ ต้นหอม ผักชี ใส่เลยทีเดียว ต้นหอม ผักชี ใบแมงลัก ใส่ทีเดียวค่ะ แล้วก็วุ้นเส้น สูตรสาวแมว วุ้นเส้นสิบ่แช่น้ำเด้อจ้าพี่น้อง สิเอาต้มลงไปเลย เพราะว่าคันเฮาแช่น้ำอะ วุ้นเส้นมันสิอืด มันสิอมน้ำเยอะ วุ้นเส้นมันจะอืด มันจะอมน้ำเยอะนะจ้ะ เฮาใส่ลงไปเลย ให้จั่งซี้ พออันน้ำมันร้อน ความร้อนมันเนี่ย เฮาต้มเส้นไปแป๊บหนึ่ง เส้นมันจะเหนียวนุ่ม มันจะพอดีกินนะจ้ะ คันเฮาไปแช่น้ำ บ่ฮู้ สูตรสาวแมว สาวแมวมักแบบนี้จ้ะ แช่น้ำแล้ววุ้นเส้นมันอืด น้ำมันอมน้ำเยอะนะจ๊ะ แบบนี้เลย ปิดฝาปิดเตา ปิดฝาปิดเตาพร้อมเสิร์ฟนะคะ วุ้นเส้นกำลังจะเหนียวนุ่มค่ะ ปิดฝาปิดเตา 2 นาทีค่ะ เสิร์ฟได้เลย ตักเสิร์ฟได้เลย ว้าว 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 2 นาทีผ่านไปวุ้นเส้นกำลังเลยค่ะ วุ้นเส้นกำลังเหนียวนุ่มกำลังน่ากินผักก็กำลังดีค่ะ ไปค่ะ ตักเสิร์ฟกันได้เลยจ้า แกงไก่ใส่วุ้นเส้นสูตรสาวแมวจ้า ไปตักเสิร์ฟจ้าพี่น้องไปกินข้าวนำกันจ้าแกงไก่ใส่วุ้นเส้นฮ้อนๆใส่ใบหมักพริกใส่ต้นหอมใส่ผักชีลาว ผักอีตูหอมๆผักอีตูฝรั่งดอกจ้ะ